สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคน คือตอนนี้เป็นเวลา6โมงนะทุกคน คือมันกำลังจะ6โมงกว่าแล้วนะ แต่ว่าแบบไอยังไม่ลุกจากที่นอนเลยนะคะ ก็ Good morning ค่ะทุกคน วันนี้ไอก็จะมาทำ morning routine ค่ะทุกคน เย้ไอขออนุญาตเปิดไฟนะทุกคน เพราะทุกคนไม่น่าจะเห็นไอนะคะ อันนี้ก็ไม่เห็นนะคะ ไม่ได้ช่วยเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวเปิดไฟอีกอันหนึ่งก่อนนะ โอเค โอเค ไอตื่นมาได้สักพักแล้วทุกคน แต่ว่าไอไม่รู้ว่าจะถ่ายยังไงดี morning routine นะทุกคน คือแบบว่า ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวไปล้างหน้าแปรงฟันในห้องน้ำกันดีกว่านะคะทุกคน ไปกันเลย เย้ ลุกค่ะ มืดตึบเลย เดี๋ยวไปเปิดไฟในห้องก่อนนะทุกคน โอเค เข้าห้องน้ำค่ะ ไอจะตั้งกล้องไว้ตรงนี้นะทุกคน ทุกคนน่าจะเห็นไอนะคะ เดี๋ยวตัดภาพไปตอนล้างหน้าเสร็จเลยนะคะ โอเคค่ะทุกคนไอนะคะ ก็ล้างหน้าแปรงฟันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาลงสกินแคร์แล้วก็แบบปรับสภาพผิวกันนิดหน่อยนะคะ ทุกคนก็คือแบบว่าไอจะตั้งกล้องไว้ตรง นี่ โอเค เดี๋ยวขอไปหยิบสกินแคร์ก่อนนะคะทุกคน โอเคค่ะทุกคนมาแล้วนะคะ อย่างแรกนะคะ ก่อนที่ไอจะ ลงอะไรต่างๆนั้นนะ บนหน้านะทุกคนไอก็จะหนีบผมก่อนนะคะ ก็คือหนีบผมก่อนไปเลยนะคะ โอเค ทุกคนอย่างแรกที่ไอจะลงนะคะ ก็คือเป็นโทนเนอร์นะคะ ทุกคนตัวนี้นะคะเป็นโทนเนอร์ VC นะคะ ทุกคนไอสั่งมาจากประเทศจีนนะทุกคนอันนี้เป็นของจีนนะคะ ซึ่งมันไอใช้แล้วอ่ะไม่แพ้แล้วก็มันเป็นแค่เหมือนกับว่าเป็นสูตรส้มอ่ะทุกคนวิตามินซีเข้มข้นมากเป็นสูตรที่เข้มข้นมากๆนะทุกคนตอนแรกไออ่ะตอนที่แบบ สั่งมาตอนแรกไอคิดว่าไออ่ะจะแพ้เพราะว่าเป็นคนผิวแพ้ง่ายมากทุกคนเคยหน้าพังมาแล้วนะทุกคนสำหรับไออ่ะก็คือแบบหลังจากที่หน้าพังแล้วไอก็เริ่มมา แบบลองมาใช้ตัวโทนเนอร์หรือว่าอะไรที่มันเหมาะกับคนที่ผิวแพ้ง่ายอะทุกคนแล้วคือแบบไอก็คือใช้มาตลอดจน1 ปีแล้วนะทุกคนซึ่งมันดีมากๆนะคะแล้วก็โอเค สำหรับตัวโทนเนอร์ของพี่จุนตัวนี้นะทุกคนคือไออะใช้หมดมาหลายขวดมากแล้วตอนนี้เขามีสูตรใหม่แต่ว่าไออะยังไม่ได้ลองนะทุกคนก็คือจะบอกว่าไออะยังใช้สูตรเก่าอยู่นะคะหมดก็คือยังซื้อสูตรเก่ามาใช้อะทุกคนแต่เขาบอกว่าสูตรใหม่อะมันดีกว่าแล้วก็ไม่เหลวเป็นน้ำแบบนี้นะทุกคนก็ลองไปซื้อกันมาใช้ได้นะเพราะว่าของแบรนด์เนี้ยทุกคนคือเขามันแบบขึ้นชื่ออยู่แล้วนะคะทุกคนค่ะ ก็ ขออนุญาตปรับผิวหน้าก่อนนะทุกคน นี่ทุกคนอันนี้นะคะมันเป็นอีกอันหนึ่งที่ไอใช้เช้าเย็นเลยนะ เดี๋ยวไอจะทาอันนี้ก่อนนะคะเป็นตัวเซรั่มซองนะคะที่ไอจะทาลงบนผิวไอนั่นเอง เนื้อเขาก็จะเป็นเนื้อใสนะทุกคนไม่รู้ว่าทุกคนเห็นหรือเปล่าอ่ะ นี่มันจะเป็นเนื้อแบบใสมาก เป็นเซรั่มที่แบบใสแล้วก็เกลี่ยง่ายนะคะทุกคนแห้งไวมากแล้วก็ไอใช้หมดมาเกือบ10 ซองแล้วทุกคนสำหรับเซรั่มมะเขือม่วงตัวนี้นะคะคืออันนี้ไอหาซื้อ มาจากบิ๊กซีแต่ว่าไอไม่แน่ใจว่าแบบตามเซเว่นหรือตามอะไรพวกนี้มีขายหรือเปล่านะคะเพราะว่าไออะลืมเช็คนะคะทุกคนว่ามันมีขายในพวกเซเว่นหรือว่าอะไรอย่างงี้หรือเปล่านะคะคือแบบ หน้าบ้านอ่ะมันมีบิ๊กซีไงไอก็เลยไปซื้อแต่บิ๊กซีมานะคะไม่รู้ว่ามันมีขายที่อื่นหรือเปล่านะทุกคน <laughs> ลองหาข้อมูลแล้วก็มาแชร์ไอหน่อยนะว่าแบบมันมีขายหรือเปล่านะคะหน้าตาน้องเป็นอย่างนี้ นี่เลย โอเคต่อไปเราก็จะลงเป็นกันแดดนะคะอยู่บ้านแล้วก็ต้องทากันแดดนะทุกคนเพื่ออะไรเพื่อที่จะว่า <laughs> แบบเราจะได้ไม่ต้องแบบมีฝ้ากระเยอะจนเกินไปนะคะการที่เราไม่ทากันแดดมันก็จะทำให้เราเกิด ฝ้ากระขึ้นบนใบหน้าของเรานะคะ กันแดดอะไอเพิ่งใช้ไม่กี่เดือนเองทุกคนเพราะว่าเมื่อก่อนอะไม่รู้ไงว่าแบบไม่ทากันแดดแล้วจะเป็นอย่างนี้อย่างนี้เพราะว่าต้องบอกงี้ก่อนว่าเมื่อก่อนไอก็ไม่ใช่คนที่มาดูแลผิวหน้าทุกคนเป็นคนที่ ไม่สนใจเท่าไหร่กับผิวหน้าตัวเองเพราะคิดว่าแบบ มันก็แบบตามสภาพอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เก็ตไหมทุกคนแบบว่าอยู่ๆมาวันนึงมาขายของอะไรเงี้ยแล้วก็เลยรู้สึกว่าไม่ได้แล้วเราต้องแบบหันมา ดูแลสุขภาพของเราบ้าง มันก็เลยทำให้ไออะเปลี่ยนตัวเองแล้วก็ ดูแลผิวหน้าตัวเองมาโดยตลอดเลยนะทุกคนลิปมันของไอก็คือเป็นเจ้า Tiny Balm นะคะก็คืออันนี้ก็เป็นของที่ไอขายเหมือนเดิมนะทุกคน คือลิป Tiny Balm ตัวนี้ไอชอบมาก มี5กรัมนะทุกคนแต่ใช้นานหลายเดือนจริงๆนะทุกคนแล้วกระปุกละ25 บาทอะทุกคน ไม่ซื้อไม่ได้แล้วนะทุกคนกลิ่นหอมแล้วก็เป็นลิปมันที่สามารถทาไป ได้ทุกที่นะคะทาไปโรงเรียนได้นะทุกคนเพราะว่านี่เห็นไหม มันเป็นลิปมันแค่แบบลิปมันบำรุงปากธรรมดามันก็คือแบบคล้ายๆวัสลีนเลยนะคะแต่ว่าตัวนี้จะมีกลิ่นหอมนะคะแล้วก็ จะแบบมันวาวอมชมพูนะคะคือแล้วคือทางแบรนด์ก็บอกว่าทาได้หลายจุดเหมือนกันนะทุกคนไม่ว่าจะเป็น แบบเขาเรียกว่าอะไรนะบำรุงปากหัวนมตาตุ่มข้อศอกอะไรเงี้ยคือถ้าข้อศอกด้านก็ทาบำรุงได้นะคะทุกคนมันก็คล้ายๆวัสลีนเลยนะคะที่เราสามารถทาบำรุงคิ้วปากแขนนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยทุกคนสามารถเลือกใช้ได้ตามสะดวกเลยนะคะ ต่อไปเราก็จะลงลิปสติกนะคะแล้วเมื่อกี้ไอหยิบครีมมาทำไมหยิบครีมทาผิวมาทำไมนะคะก็นี่เลยนะคะเบอร์14นะคะซีทูซีนะคะอันนี้ก็เซเว่นเลยนะทุกคน อยู่บ้านก็จะทาประมาณนี้ทุกคน เสร็จแล้วนะคะ อุ้ยเลอะปะเนี่ยมองไม่เห็นเลย โอเคนะคะทุกคนประมาณนี้เลยนะคะเช้านี้นะคะที่ไอซ์ลงอะไรบ้างก็ลงประมาณนี้เลยนะทุกคนก็คือแบบเสร็จแล้วนะคะที่ไอซ์ขอตัวไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนนะทุกคนแล้วก็เดี๋ยวเรามาเจอกันในชุดถัดไปค่ะไปลืมไปนะคะว่าไอซ์ต้องหนีบขนตาด้วยเดี๋ยวกลับมาหนีบขนตาก่อนอย่าเพิ่งไปค่ะ ก็มาหนีบขนตาก่อน โอเค การหนีบขนตานะคะเป็นอะไรที่แบบดีมากช่วยได้ดีมากเลยนะคะถ้าเราแบบไม่ได้แต่งหน้าจัดนะคะการที่ขนตามันเปล่งประกายนะคะมันก็จะช่วยให้หน้าเรามีอะไรแล้วนะทุกคน โอเค ไปแล้วทุกคนเดี๋ยวไปเจอกันอีกทีหนึ่งชุดแบบอยู่บ้านเลยนะคะไปเลยค่ะ มาแล้วทุกคนเปลี่ยนเสื้อผ้ามาแล้วนะคะทุกคนลุควันนี้ก็คือแบบง่ายมากๆเลยนะคะทุกคนประมาณนี้เลยนะคะก็เดี๋ยวไอจะลงไปข้างล่างนะคะไปกิน ตัวเจลลี่นะคะที่เป็นแบบว่ากินแบบก่อนกินข้าวแบบว่างแบบท้องว่างก็คือแบบหยิบกินได้เลยนะคะทุกคน นี่เลยเดี๋ยวจะให้ดูว่าวันนี้ใส่อะไรบ้าง เดี๋ยวต้องกลับกล้องก่อนนะ นี่เลยทุกคนไอก็วันนี้ก็คือแบบเรียบง่ายมากๆห้องไอก็อาจจะรกนิดนึงนะทุกคนเพราะว่าแบบยังไม่ได้เก็บเพราะว่าแบบด้วยความที่ไออะเป็นแม่ค้าออนไลน์ด้วยนะคะมุมตรงนี้มันก็จะเป็นแบบขายของนิดนึงนะทุกคน <laughs> ขออภัยในความห้องรกนะคะแล้วก็กางเกงก็ใส่เป็นอย่างนี้เลยนะทุกคนสบายสบายเลยค่ะ ตอนนี้เป็นเวลา7 โมงนะคะ เดี๋ยวเราลงไปข้างล่างกันเลย ทุกคนข้างล่างมืดมาก ยังไม่มีใครลงมาเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเปิดตู้เย็นหาไฟเบอร์ของเรานะคะ หรือว่าตัวเจลลี่วิซีนะคะ กินอันไหนดีอะทุกคน งั้นวันนี้ไอซ์จะกินเป็นตัววิซีเหมือนเดิมนะทุกคน ก็คือเป็นสีส้มนะคะ เป็นตัวนี้ เดี๋ยวเอาไปกินข้างบนกัน ได้ของแล้ว นี่เลย โอ้ยทำไมมันมืดจัง ไปข้างบนกันทุกคน กลับที่เดิม เดี๋ยวเราค่อยลงมาอีกทีนึง Run อันนี้นะคะ ไอก็กินตัวนี้เนาะ ส่วนใหญ่ไอจะกินเป็นรสส้มนะคะ เพราะว่าแบบตัวไฟเบอร์หรือว่าคอลลาเจนไอยังไม่ได้กินแบบบ่อยขนาดนั้น เจอกินบ่อยก็จะเป็นรสส้ม เพราะว่าไอชอบมากทุกคน ไอชอบรสส้มมาก นี่นะทุกคน นี่มันจะเป็นอย่างนี้ทุกคน สีแบบสวยมากเลยแหละ เห็นกันไหมคะทุกคน น้องแบบเหมือนขนมเลย <laughs> น้องเหมือนขนมเลย แต่ว่าอันนี้มีประโยชน์นะทุกคน นุ่ม หอม ส้มแบบมาเน้นๆ แล้วก็เปรี้ยวมากทุกคน morningrutine ทำไมยาวจัง ก็เดี๋ยวจะจบอันนี้นะคะ แล้วก็จะปิดคลิปแล้วนะทุกคน เพราะว่า morning routine ตอนเช้าแล้วก็จะมีแค่นี้เลยนะทุกคนว่าทำอะไรต่อตั้งแต่ตื่นนอนจนแบบกินไอตัวนี้นะคะ แล้วก็คือกินข้าวอีกทีนึงข้าวเช้าก็ประมาณ9 โมงนะทุกคน ถ้าเป็นวันหยุดนะคะ ก็กิน9 โมงนะคะ แต่ว่าถ้าแบบตื่นมาเรียนออนไลน์อย่างเงี้ย ก็คือกิน7 โมง หมดแล้วทุกคน หมดเกลี้ยงเลย อร่อยมาก แล้วคือแบบใครที่ชอบกินแบบพวกขนมเจลลี่หรืออะไรเงี้ย สามารถซื้อตัวนี้ไปกินได้นะทุกคน มีประโยชน์ด้วยนะคะ จะบอกว่า ได้ทั้งวิตามินซีแล้วก็แบบ สารประกอบอื่นๆแบบ โอเค วันนี้นะคะ morning routine แล้วก็มีแค่นี้นะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะขอขอบคุณมากเลยนะคะ ที่มาดู morning routine กันนะคะ คลิปหน้านะคะ จะทำอะไรก็สามารถแบบ อยากให้ไอทำอะไรก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ แล้วก็จะบอกว่าใครนะคะ อยากให้แนะแบบใครอยากแนะนำตรงไหนทำอะไรเพิ่มตรงไหน แล้วก็อยากให้รีวิวอะไรนะคะคอมเมนต์พูดคุยมาได้เลยนะคะ แล้วก็สุดท้ายนี้นะคะ ก่อนจากกันนะคะทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ กด subscribe นะคะ ช่องไอด้วยนะคะ ทุกคนแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้คลาดอะไรนะไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆทุกคน นั่นแหละทุกคนไปแล้วทุกคนวันนี้บ๊ายบาย โอ้ แกทำฉัน